กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพอย่างสูงครับกระผมพลเอกสุรใจจิตแจ้ง ที่ปรึกษาคณะอนุกรรมาธิการขออนุญาตสรุปผลการดำเนินงานของคณะกรรมาธิการประจำห้าปีโครงการเน็ตประชารัฐและโครงการยูโซพื้นที่ห่างไกลและพื้นที่ชายขอบเพื่อกรุณาทราบดังนี้ครับ ก่อนอื่นผมขอทบทวนที่มาของโครงการ รัฐบาลมีนโยบายที่จะนำพาประเทศไทยก้าวเข้าสู่ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ด้วยการนำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามามีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็งเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันในเวทีโลกสอดรับกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี โดยมีเป้าหมายเพื่อขยายโครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงให้ครอบคลุมทุกหมู่บ้านของประเทศ และได้กำหนดให้ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมรับผิดชอบโครงการเน็ตประชารัฐจำนวน สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย หมู่บ้านในพื้นที่โซน ซี หรือพื้นที่ห่างไกลสำนักงานกสทช.รับผิดชอบโครงการยูโซจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง หมู่บ้านในพื้นที่โซน ซี และ สามพันเก้าร้อยยี่สิบ หมู่บ้าน ในพื้นที่โซน ซี บวกหรือพื้นที่ชายขอบ โดยมีสถานภาพปัจจุบันดังนี้ครับ โครงการเน็ตประชารัฐเปิดให้บริการปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติมีมติเห็นชอบหลักการโอนทรัพย์สินของโครงการไปให้กับสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ รวมทั้งคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ได้อนุมัติงบประมาณตามโครงการงบบิ๊กร็อกอีกจำนวน สาม กิจกรรมปัจจุบันอยู่ระหว่างการดำเนินงาน โครงการยูโซพื้นที่ชายขอบเปิดให้บริการเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จะสิ้นสุดโครงการในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และขยายออกไปถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการยูโซพื้นที่ห่างไกลเปิดให้บริการเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และจะสิ้นสุดโครงการในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปัจจุบันโครงการยูโซทั้งสองอยู่ระหว่างการขอขยายโครงการต่อไปอีก สาม ปี ลำดับต่อไปผมขอนำเสนอการศึกษาผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคมของโครงการเน็ตประชารัฐและโครงการยูโซพื้นที่ห่างไกลและพื้นที่ชายขอบดำเนินการโดยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จากผลการศึกษาชี้ให้เห็นว่าโครงการสามารถสร้างผลกระทบทางเศรษฐกิจได้อย่างคุ้มค่าทั้งภาคการผลิตภาคครัวเรือนและภาครัฐ สามารถช่วยให้เกิดการพัฒนายกระดับฐานะความเป็นอยู่ของประชาชนลดความเหลื่อมล้ำช่วยให้ประชาชนเข้าถึงการบริการภาครัฐ เสริมสร้างความเข้มแข็งของภาคเศรษฐกิจดิจิทัลเพิ่มศักยภาพในการสร้างอาชีพสร้างรายได้รวมทั้งด้านการศึกษาและสาธารณสุข ทั้งนี้รัฐจำเป็นต้องดำเนินการลงทุนในพื้นที่ที่ไม่ใช่เชิงพาณิชย์เพื่อลดช่องว่างในการเข้าถึงดิจิทัล สำหรับการดำเนินงานของคณะกรรมาธิการ ได้จัดให้มีการประชุมเพื่อรับฟังข้อมูลและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่กระทรวง ดี อี เอส สำนักงานกสทช บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ กระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้อง ได้ลงพื้นที่ของโครงการเพื่อรับทราบข้อมูลข้อเท็จจริงและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคอีกจำนวน สิบเอ็ด จังหวัดทั่วประเทศ โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า พบว่าโครงการนี้ได้ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในทุกๆด้านเป็นอย่างมาก คณะกรรมาธิการได้แต่งตั้งคณะทำงานพิจารณาศึกษาแนวทางการบูรณาการโครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงให้ครอบคลุมทั่วประเทศ มีการจัดทำรายงานเสนอต่อสมาชิกวุฒิสภา สถาบันการศึกษา และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเรียบร้อยแล้ว โดยมีข้อเสนอแนะดังนี้ ควรมีการบูรณาการโครงข่ายของโครงการเน็ตประชารัฐ โครงการยูโซ และโครงการยูนิเน็ตของกระทรวงศึกษาธิการเข้าด้วยกัน ควรมีการกำหนดนโยบายส่งเสริมและสนับสนุนให้หน่วยงานต่างๆใช้ประโยชน์จากโครงสร้างพื้นฐานด้านโทรคมนาคมและอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ควรมีการบูรณาการด้านการประชาสัมพันธ์และการสร้างการรับรู้ของประชาชนในพื้นที่ ควรมีการบูรณาการพัฒนาและต่อยอดโดยการระดมศักยภาพของกระทรวง ดี อี เอส สำนักงานกสทช และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าด้วยกัน โดยสรุปอาจกล่าวได้ว่าคณะกรรมาธิการได้มีการติดตามประสานงานและให้ข้อเสนอแนะแก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง การขับเคลื่อนโครงการทั้งสองมีพัฒนาการที่ดีขึ้นตามลำดับ ประเทศชาติและประชาชนได้รับประโยชน์อย่างมาก กับผมขอจบการชี้แจงเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ